ออเดอร์สุดท้ายของวันนะครับ วันนี้นะสำหรับ ATF เทคนิค ATF ของผมนะครับ ของเราวันนี้เนาะก็ วันนี้เกิดความลังเลเยอะนะครับ เนื่องจาก OTC เนาะเนื่องจากเป็น OTC นะครับ เราก็เลยไม่มั่นใจว่าเทคนิคของเราจะใช้ได้กับ OTC หรือเปล่านะครับ แต่เข้าจริงมันใช้ได้นะครับ แต่ปัญหาคือ เมื่อถึงแนวที่เราเคยฝึกมาแล้วแต่เราไม่กดนั่นเองนะครับ ถึงจุดที่เรา มั่นใจแล้วแต่ในหลาย ๆ ครั้งเราไม่กดนะครับ อย่างเช่น แนวไหนวะ โอเค จบงานนะครับ วันนี้ก็ stop loss เนาะ stop loss ที่ 0.1 เหรียญนะครับ เติมเข้าไป 30 เหรียญนะ ก็ stop loss วันนี้นะ stop loss ที่1เหรียญนะครับ 1 เหรียญนะครับ เริ่มเทรดวันนี้นะ ชนะ 5 นะครับ 1 2 3 4 5 6 แพ้ 6 นะครับ ชนะ 5 แพ้ 6 เนาะ โอเคครับ เกิดจากความลังเลไม่มั่นใจของเราทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ผมจะให้ดู โปรแกรมการฝึกนะครับว่า เห็นไหมครับว่าพอเรามั่นใจเนี่ยเราถึงแนวกดถึงแนวกดเนี่ยคือมันไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ เนี่ยไหนวะ OTC นะครับ OTC เนาะก็ถึงแนวกดอย่างที่เราฝึกมาส่วนมากก็จะ เป็นไปตามแผนของเราหมดเลยนะครับ เฉพาะ OTC นะครับนี่นะ นี่ครับถึงแนวกดถึงแนวกดก็ นี่ฮะกราฟเริ่มเซตตัวให้เราชัดขึ้นแล้วนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้เข้าออเดอร์เนาะ โอเค อ้าวเขาหลุดโซนไปแล้วนะครับเขาหลุดโซนไปแล้วนะครับ โอเคครับก็วันนี้น่าจะมีประมาณนี้นะครับ พอดีเห็นเส้นกริดตรงนี้นะครับแล้วก็มีแนวตรงนี้นิดนึงนะครับก็เลยขวางแต่ไม่คิดว่าเขาจะหลุดขึ้นไปนะครับ โอเคครับนี่ก็ วันนี้ก็จะ stop loss ไปเนาะ stop loss ก็เป็นแนวที่ผมคัดกรองไว้หมดเลยนะครับแนวนี้นะ เดี๋ยวดูให้ดูจบแท่งนี้ก่อนนะครับว่าเขามีแนวอ้าวไม่ใช่แนวโอเคแบบนี้แพ้นะครับแบบนี้แพ้เนาะ จริงๆก็ไม่ใช่ pattern ที่ผมฝึกมาหรอกนะผมจะไม่เทรด1นาทีนะครับไม่เทรดนะ อันนี้ผมไม่เทรด1นาทีนะครับปกตินะผมจะเทรดที่ time frame 5นาทีขึ้นไปนะครับเพราะว่า มันจะมีเวลาที่อาศัย เขาเรียกว่าอะไร มีเวลาสังเกตกราฟมากนะครับแล้วก็มีการเวลาอ่านพฤติกรรมของราคาได้เยอะขึ้นนะครับ ก็เลยเลือกที่จะเทรด time frame กว้างๆนะครับอันนี้กดขึ้นเพราะว่าตรงนี้เขาไม่มีแนวขวางเลยนะครับไม่มีนะ ก็มีโอกาสที่เขาจะไหลยาวขึ้นไปนะครับไหลยาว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 ขึ้นไปเลยนะครับแท่งนี้นะ 1 OTC จะไหลประมาณนี้นะครับ บทไหลก็ไหลยาวนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 นี่ครับ 8 แท่งเลยนะครับ มี 10 แท่งนะครับ ผมเห็นไหลเป็น 10 แท่งเลยนะครับ วันนี้นะ แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับ ขาลงนะครับ เทรนลงก็จะลงยาวเลยนะฮะ อันไหนก็ ผม ทำไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้คือแนวที่ผมคัดกรองไว้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวดูว่าท้ายที่สุดจะเป็นยังไงเนาะ กดต่อเนื่องนะครับ กดต่อเนื่องนะครับ เพราะว่า อย่างที่บอกคือเขาไม่มีแนวขวางนะครับ ไม่มีแนวขวางเลยนะ แล้วแท่งนี้ก็ยืนยันแล้วว่าแรงซื้อเข้าเยอะนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะไหลขึ้นยาวไปเลยนะฮะ แต่ว่าผมไม่ได้เทรด1นาทีนะครับ ผมต้องบอกออกตัวก่อนนะว่าผมไม่เทรด1นาทีนะครับ ปกตินะ แต่อาศัยจากมองแนวจากทางด้านซ้ายนะครับ ว่าเขาไม่มีแนวขวางเลยเนาะ ก็เลยอันนี้ก็เลยกดขึ้นนะครับ วันนี้เราชน สต็อปลอสเฉยเลยนะครับ เป็นวันแรกในรอบสัปดาห์นะฮะ ที่ <laughs> คิดว่าขาดทุนนะครับ ที่เทรดด้วยระบบของเราเองนะครับ แล้วขาดทุนนะครับ ขึ้นสิลูก นายไม่มีแนวขวางนะ ก็อาจจะเป็นเพียงแค่การพักตัวชั่วคราวของเขานะครับ ต้องดูว่าแท่งนี้จะปิดตัวยังไงเนาะ ดีดปึ้งขึ้นไป วิสุดท้าย ดีดไหม อ้าว ดีดลงแบบนี้น่าจะไม่รอดนะครับ จริงๆเขาก็ไม่ได้มีแนวขวางนะครับ แถวนี้นะ ก็อาจจะมีแนวตรงนี้นะครับ ที่เป็นแนวเก่าของเขานะครับ แต่ว่า นั่นแหละครับ เป็นแค่การพักตัวชั่วคราวนะครับ ต้องดูว่าแท่งนี้จะยืนยันว่าเขาจะไปต่อจริงไหมเนาะ นี่ก็ไม่ได้เข้านะครับ แนวที่ผมคัดกรองไว้โดจิตรงนี้นะครับ ไม่ได้เข้าเนาะ ส่วนมากก็จะคัดกรองไว้หมดเลยนะครับ แนวนี้ผมก็คัดกรองไว้ แล้วก็ ไม่มานะ หลายๆแนวที่คัดกรองไว้ก็เป็นไปตามคาดการณ์หมดเลยนะครับ ก็โอเคประมาณนี้เนาะ จะเห็นได้ว่าพอกราฟเริ่มเซตตัวตอนช่วง2ทุ่มนะครับ ตอนช่วง2ทุ่มนะ เริ่มเซตตัวแบบเป็นแนวสวยๆให้เราเห็นนะ เห็นไหมฮะ บอกแล้วว่าเขาพักตัวชั่วคราวแค่นั้นแหละครับ เพราะว่าเขาไม่มีแนวขวางนะ พอช่วงกราฟเซตตัวปุ๊บ เราหาแนวชัดเจนได้ แล้วก็กดตามที่เราฝึกมาเนี่ยฮะ ผลก็จะเป็นอย่างนี้หมดเลยนะครับ ผลออกมาดีนั่นเองนะฮะ อย่างที่บอกว่าเขาไม่มีแนวขวางเนาะ อาจจะรอย่อหน่อยหนึ่งนะครับ ถ้าถึงตรงปลายไส้นี้ได้ก็จะดีนะครับ มี rejection ขึ้นไปแล้วนะครับ โอเค MINHO TRADER น่าจะมีสาระดีๆมาฝากกันเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ชนสต๊อปลอสที่1ไม่ถึง 1 เหรียญเนาะ 0.1 เหรียญนะครับโอเคครับ แล้วพรุ่งนี้มาดูกันใหม่นะครับว่าเราจะ ทำกำไรกับ iq option ได้ไหมนะพรุ่งนี้ ถ้าเกิดว่าไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยเราจะเข้าตามระบบที่เราฝึกเลยนะครับแล้วก็ แพ้เราก็จะยอมแพ้นะครับ แต่ ถ้าเราชนะเราก็จะ หยุดที่ชัยชนะประมาณสัก 3 ไม้ก็แล้วกันเนาะ3 ไม้นะครับโอเค สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ